ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แต่วันนี้อยู่กับช่องวัยรุ่นดูใบครับผม แต่วันนี้มาย่ำนาผมนะ นี่ครับ สี่คันครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ มันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ เพราะว่าติดตามจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นในอย่างนี้นะผม มุมมองของคนขับ อันนี้ก็วนข้างคันกันก่อนครับ มาสี่คันนะครับ นี่ ข้างหน้าข้างหน้า นี่นะครับ สี่คันนะ ก็มาดูว่าการทำงานของพวกผมเป็นกันยังไงนะครับ นี่ ก็ดูครับ มันก็จะเดินเลี้ยงแถวกันในลักษณะนี้นะ เดินวนรอบไปเรื่อยครับผม จะนำโดยจะสอน คันที่สองก็จะเป็นเสี่ยเปานะครับ แล้วคันที่สามก็จะเป็นเสี่ยเอกครับผม แล้วก็คันที่สี่ก็จะเป็นผมนะ ยันมาอยู่กับยันมาตัวแรง น่าโนนครับ พอจบรอบนี้กันแล้วเขาก็จะเริ่มเร่งเครื่องกันแล้วนะ ดินแข็งมากครับ ดินมันกระโดดหน่อยนะ แล้วเป็นใบหกด้วย นี่ครับ ในลักษณะนี้ อ่า นี่ก็จะถึงหัวงานเลี้ยวแล้วนะครับ อ่า ก็โน่นครับเจะสอง ใส่ตอนแรกก็เขาวนข้างคันเกียร์หนึ่งกันนะ แล้วก็ใส่เกียร์สองเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เกียร์สองมันก็จะวิ่งวิ่งอย่างงู้นหน่อยนะ โอ้ยสักสัก ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ใส่เกียร์สองกันยังไงอ้าว เราก็ นี่ครับ หยุดกันก่อนนะครับ ก็หยุด นี่ครับ กินน้ำหิวน้ำอะไรก็หยุดกันก่อน คานผมค้างอีกแล้ว ไม่ได้เอาจระบีอัดเลยครับ ค้าง นี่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  น้ำดันน้ำดัน เอามาน้ำรั่วด้วยนะครับคันนี้ มาน้ำแตกครับผมนู่นดู ซัดมาแล้ว เอาเรื่องจริงครับโชกุน ทำไมทำไมรถแรงจังครับ ฮะ <laughs> ดีมันแข็ง นี่ครับบอกดีบอกอะไรขืนไง <laughs> นี่นะครับก็บรรยากาศมันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ เนี่ยจะจอดคุยกันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถือว่าพักเหนื่อยไปในตัวนะ ทำไมเครื่องมันเขย่าจังเลยครับ
ไปแล้วหาง
ฮะ
หางแตก
หางแตกไปแล้วนะครับ นี่ครับเครื่องเขย่าดอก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 เลย ออกออกตัวให้ดูหน่อยเด ออกตัวให้ดูหน่อยเด ออกตัวให้ดูหน่อย เออ โอ้ <laughs> เอาเรื่อง แม่ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมไอ้ก็เตรียมเคี่ยนกันอีกแล้วโน่นไปแล้วครับ ตัดกันไปแล้ว ตอนนี้นะครับมากันอีกแล้วสามคัน ก็ก็จะม้วนตูดมาหาผมแล้วนะ เราจะม้วนตามมานะครับ นี่ เราจะหลบเขาก่อน ครับ ไปแล้วครับแดง ก็มัน มันจะขืนๆหน่อยนะเพราะว่าน้ำมันตอนแรกน้ำมันไม่ได้แช่ไปครับ มันเพิ่งมาเอาน้ำใส่นะ มันก็จะแบบว่า ย่ำลงมั่งไม่ลงมั่งครับ ก็คือเราย่ำกันสองรอบนะ ก็คือรอบแรกก็ตีให้มันแตะก่อนครับแล้วก็รอบสองก็ อัดอีกรอบนึงมันก็จะเละนะครับผม ก็เป็นการทำงานกันแบบนี้ครับ นี่สามข้าง ก็มันหลายคันมันก็ดีนะครับเพราะว่ามันก็จะได้เสร็จไวขึ้น แล้วก็มันก็ เหมือนแบบว่ายังไง มันก็คือการทำงานมันไวกว่าเดิมครับ เดี๋ยวเขาก็ซัดกันมาแล้วนะเดี๋ยวดูซัดกันมาอีกรอบมั้งนะ มาแล้ว เราจะมาแล้วนะครับ นำทีมโดยเสี่ยเอกครับผม แล้วก็ตามมาด้วยเสี่ยเปาแล้วก็เสี่ยสอนนะครับ <laughs> ใส่หัว ใส่หัวทำไมครับ ก็โอเคครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอย่ำนาก่อน มันขืนนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า